เอาหน้าลง วันนี้ อุด ยกอก กระผมนายหมู่ใหญ่สนปีตาเห เรียกเอา
เป็นโอกาสแรกที่ ผมได้มีโอกาสมา เยี่ยมพวกเรานะครับในฐานะที่ก็ขอให้ กำลังพลทุกนาย ได้ผู้บังคับบัญชาได้ มอบหมายอย่าง
เก้า วันนี้ อุด ยกอก อึ๊บ
สมัยผมเป็นปลัดป้องกันที่นี่เมื่อก่อน
ผู้นำท้องถิ่นภาคเอกชน ได้นำนโยบายไปปฏิบัติเพื่อการบำบัด
นะครับ ท่านนายอำเภอ จะนะ น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ วันนี้เนี่ย เบื้องต้นต้องขอบคุณท่านนายอำเภอจะนะนะครับที่พื้นที่แล้วก็เชิญ ภาคีเครือข่ายของอำเภอจะนะเนี่ยนะครับภาคหน้าหรือว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นงานประชุมเราด้วยนะครับอยู่ขวามือผมนะครับ มาทุกทีแต่ว่าวันนี้อยู่ไกลมองไม่เห็นโทษครับ ที่ปิดการต้องการพอกลุ่มงานยุทธศาสตร์อันนี้เอามาว่าเผื่อท่านมีแผนงานโครงการอย่างไรผมได้ รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พูดนะครับก็มารับฟังปัญหาเชิงพื้นที่นะครับที่ ที่เกินศักยภาพของอำเภอของเครือ
หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด เรียนท่านนายอำเภอ ก็ถือว่าเราได้รับ เกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับที่
บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ประกอบธุรกิจพื้นที่ภูเขาล้อมรอบเขตอำเภอ เขตการปกครองศรียพันธ์ กรรมการฝ่ายบริหารบริษัทเทพไทยโปรดักต์จำกัด
วันนี้เนี่ยนะครับขออนุญาต นะครับท่านนายอำเภอก็ดีแล้วก็ ผู้ที่ เข้าร่วม พบปะนะครับ บรรยากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นสร้างการรับรู้ ใน เป็นเครือข่ายขับเคลื่อนงานอยู่ในพื้นที่นะครับมีที่จะ ให้ทางจังหวัดนะครับ ทางระดับจังหวัดหรือว่า รายงานไปยังเรียนไปยังรัฐบาลในการที่จะ ขับเคลื่อนในเชิงมาคนเดียวนะครับ เมื่อเช้าก็มีท่านรองผู้ว่าจังหวัดเนี่ยท่านติดเป็นคนเดียว วังเวงนะครับ มีทีมงานผมไม่ต้องบอกนะครับว่าจังหวัดไหนคงไม่ใช่ปัตตานีท่านมาประชุมกับผู้ว่าจังหวัด หัวหน้าสำนักงานจังหวัด ไป ไปขอบคุณครับผู้จัดการไฟฟ้าครับเชิญครับขอบคุณครับ